หอยคัดทั้งนั้นเลย
งานแฮนด์เมดค่ะพี่เขาทำเองนะสวยมากราคาถูกมากนะคะ หอยสวยมาก
แม่อันนี้
เข้า
นะแม่
มาแล้วมาแล้วกลับไม่ได้
อย่าบนหัว กลับไม่ได้ของจริง ชื่อร้านอะไรคะเนี่ย ชื่อร้านอะไรคะ
ชื่อร้านคุณนารินทร์
คุณนาริน
<laughs> ชื่อต้องมีอีโก้หน่อยลูกสภาพแม่ค้านี่คือบ้านมากเลย
<laughs> สวยสวยทุกอย่างเลย
ร้านคุณนารินนะคะเขาทำเองหมดเลย
อันนี้สวย แฮนด์เมดนะคะ
ร้องเพลง ใช่ อย่าลืมมาซื้อกันด้วยค่ะ โฆษณาไหม โอ้
สวัสดีค่ะ ลูกค้าลองได้นะคะ สินค้าที่ร้านออกแบบเองค่ะ
แม่ค้า
สวย
แม่ค้าใจดี
แม่ค้าใจดีด้วยนะคะ
ไปจกสักบาทไหมแม่
อันนี้เป็นอะไรนะตะข่ายดักฝัน